เปิดภาพล่าสุดน้องอเล็กซ์ทายาทคนเล็กบุ๋มปนัดดาโตไวฉายแววหล่อ เพิ่งจะคลอดลูกชายคนเล็กไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะสำหรับคุณแม่บุ๋มปนัดดาที่คลอดลูกชายน้องอเล็กซ์ค่ะโดยเธอก็ได้ตั้งชื่อลูกชายว่าน้องอนันต์อนันทวันหรือชื่อเล่นว่าน้องอเล็กซ์ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายค่ะซึ่งในเวลาต่อมาบุ๋มปนัดดาก็ได้เผยภาพแรกหลังคลอดลูกชายโดยได้ระบุข้อความว่าน้องอเล็กซ์หน้าฟัดมากแก้มแดงขี้โวยวายแต่อยู่กับแม่แล้วเงียบหลับทันทีน่ารักซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิดภาพล่าสุดของน้องอเล็กซ์ค่ะซึ่งเป็นทายาทคนเล็กของแม่บุ๋มปนัดดาบอกเลยค่ะว่าน้องโตไวแถมฉายแววหล่องานนี้น้องอเล็กซ์จะหล่อขนาดไหนไปชมจากภาพได้เลยค่ะ